สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นหีบทองนะ ตอนนี้มันเพิ่งรีแรงมาใช่ไหมตอนนี้ก็จะเจอพวก deck ประหลาดๆหน่อยนึงนะ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ มือแรก ก็ดีครึ่งหนึ่งนะ ไม่ดีครึ่งหนึ่งครับมาร์ชเมลอนนี่มัน ไม่รู้เป็นโรคอะไรมันชอบขึ้นมาทีละสองใบนะ จริงๆกับตามบทที่วางไว้มันควรจะขึ้นมาทีละใบใช่ไหมแล้วก็ถูกทำลายสเปรย์อีกตัวหนึ่งออกมาอะไรอย่างนี้เรื่อยๆนะ ขึ้นสองใบมันก็กินที่แหละ ยังดีครับ มีเป็นแกจเจทิโอครับ one card combo ของเราแล้วก็เป็นชี้ดาบครับ ช่วยให้สำเร็จได้ง่ายขึ้นนะ ตรงนี้เดี๋ยวเรา run ด้วย Gadgetio นี่แหละ เป็นหนึ่งครับ Gadgetio เลย search ครับ ก็ search เป็นหีบทองครับตามสูตรเลย ไปหีบทอง แล้วก็กดเทคหีบ search search เป็นไททันบายนะครับ ใช้เลย ก็เป็นบอร์ดที่เริ่มจาก Gadgetio นะ ก็จะได้เป็นเซตนี้แหละ negate เวทแล้วก็ negate เล็งเป้าหนึ่งทีครับ แล้วก็มีหีบคอยช่วยนู่นนี่นั่น เซตเป็นชี้ดาบไปครับ เผื่อได้ใช้นะ แต่ว่า แล้วแต่เคสนะ แต่ตรงนี้เราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็น deck อะไรใช่ไหมเพราะบางทีอ่ะมันถือเวทไว้ครับ แล้วรอใช้เอฟเฟกของพวกหีบอะที่ว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายชุบมอนเนี่ยมันทิ้งมันทิ้งเวทจากมือใช่ไหมมันจะส่งได้ แต่ว่าตรงนี้เซตไว้อาจจะดีกว่าก็ก็ลองลองเซตไปแล้วกัน เฮ้ยดอเฟครับ เรามีเป็นเมเชเซโร่ครับ ก็เพิ่มหนึ่งดาว standby ครับซอฟแมนก็เพิ่มหนึ่งดาวครับ ตรงนี้เรามีเป็นอูระใช่ไหมถ้าเกิดเขาเล่นปุ๊บเราใช้อูระแล้วถ้าเกิดเขามีเป็นชีนิ้ว เราก็มีชีดาบคอยแก้นะ เพราะงั้นอูระน่าจะสำเร็จ โอ้ยเอาเรื่องสุดๆ Thunderbolt ครับ Thunderbolt นี่มันก็บังคับ negate ใช่เพราะว่า ตามที่เคยบอกไว้ครับ เราจะเก็บไซเมเชียครับไว้ negate ฮาร์ปี้เท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดโดน Thunderbolt เนี่ยครับ มันก็บังคับ negate ครับ ถ้า negate มันก็โดนฮาร์ปี้ใช่ถ้าเกิดไม่ negate มอนถูกทำลายหมดก็โดนฮาร์ปี้อยู่ดีนะ เพราะงั้นมันก็ต้อง negate ไปนั่นแหละ อ่ะดีโซครับ negate ไปก่อนเลย โหเรียบร้อย Lightning Storm ครับ ถ้าเป็น deck ที่เปิดด้วย Thunderbolt กับ Lightning Storm เนี่ย ก็วัดดวงนะ ถ้าเกิดเจอเป็นมังกรจีนเนี่ย ก็ลุ้นแล้วกันว่าอุดาระจะช่วยเราได้นะ เพราะงั้นก็ช่วยไม่ได้ครับ ตอนนี้ ไอหีบครับ มันจะโดนทำลายใช่ไหมเรามีไม้ไม่รอดครับ สเปรย์ไปช่วยรับ damage นะ เผื่อเป็นมังกรจีนขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะ อาจจะไม่ได้ลุ้นรอดนิดนึง รีโซครับ สเปรย์เลยแล้วก็ระเบิดครับ หีบกระจาย ไม่ใช่มังกรจีนนะครับ เป็น Gate Guardian นะ ก็อาจจะเพราะเพิ่งรีแรงมาครับ คนเขาก็เลยแบบเอา deck ประหลาดๆมาเล่นกันนะ ทีนี้ก็ถือว่าโล่งไปปอดหนึ่งครับ เพราะถ้าเกิดเป็น Gate Guardian อ่ะคิดว่าบอร์ดเนี่ยน่าจะพอได้อยู่นะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นมังกรจีนมันเจ๊งแน่นอนใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นอย่างงี้ปุ๊บเราก็สู้กลับเลยครับ ไอตัว search field ครับจะ search field วันนี้อุระโยนเลย อ่ะทีซบ แล้วก็ฝั่งข้างครับลงเป็นรถถังนะครับไอเนี่ยครับเหมือนที่เคยเล่นไปเมื่อนานมาแล้วใช่ไหมถ้าเกิดขึ้นคู่นี้เก่งมากๆนะมีไอตัวเซิร์ฟฟิลใช่กับรถไถครับคู่นี้มันจะตั้ง Gate Guardian ได้ตัวหนึ่งเลยที่แบบเป็นใน gauge นู่นนั่นนะ แต่ตรงนี้ครับมีตัวเดียวก็เท่านั้นครับไอ้นี่บอกว่า ก็สามารถ normal summon ได้โดยที่ไม่ต้อง tribute ครับแล้วก็ในช่วง main phase เอาพวกไอซันการ์ดเนี่ยคาซิจินซุยจินเนี่ยจาก มือหรือ deck เอามาแปะที่โซนข้างหลังได้ครับแล้วก็มันจะสั่งฟิวชั่นจากโซนข้างหลังอะไรนี่แหละนะ แล้วก็เซตเพิ่มใบหนึ่งครับแล้วเขาก็ผ่านเลยเพราะว่า turn ที่ลงครับมันจะตีไม่ได้นะ จัวครับ อ่ะเมื่อกี้ไอหีบเราโดนระเบิดปุ๊บเนี่ยเราได้ตัวใหม่มาครับเดี๋ยวลงปุ๊บแล้ว search หีบมาเล่นต่อน่าจะพอได้อยู่ แต่ by phase ครับก็เพิ่มดาวนะแล้วเขาใช้เป็น แมงมุมครับแมงมุมนี่ตอนเล่นเหมือนจะไม่ได้ใส่นะมันดูไม่ค่อยเก่งใช่ไหมเปิดปุ๊บสเปรย์มันขึ้นมาเป็น monster แล้วก็ สามารถทำลาย monster หนึ่งตัวครับที่อยู่ในคอลัมน์นะก็คือถ้าเกิดแบบสเปรย์ขึ้นช่องไหนดี ช่องนี้ก็ทำลายแกจิทีโอใช่ไหมถ้าเกิดสเปรย์ขึ้นช่องนี้ก็ทำลาย เป็นไซเลนซอสแมนได้ด้วย รีโซครับ ขึ้นมาปุ๊บแล้วระเบิดมันขึ้นได้แค่ช่องที่มันเซตป่ะ อ๋ออ๋อ same column นะก็คือขึ้นได้แค่ช่องเดียวถ้าเกิดขึ้นแบบช่องไหนก็ได้น่าจะเก่งนะเพราะงั้นก็เลยไม่ได้ใส่ละมั้ง อาทีนี้ gadget ถูกทำลายครับก็จะเอา Stronghold มาเซตได้ตาหน้ามีตัวช่วยสู้อีก อ่ะตัวนี้ไปต่อครับไม่หนึ่งครับ gadget เมื่อกี้ระเบิดช่างมาครับเรามีเบอร์สองนะลงปุ๊บสั่ง search เลย search เป็นหีบขึ้นมา แล้วก็ไปหีบครับ ก็เทคเลย search เป็นกาโดล่าครับเพราะตรงนี้ครับไอ้พวกเนี้ยมันน่ารำคาญนะเพราะว่าพลังมันไม่สู้ด้วยแหละเพราะงั้นเราไม่ต้องงก monster ครับ ลงกาโดล่าครับแล้วระเบิดแล้วก็เดี๋ยวสู้ด้วยกาโดล่าเลย กาโดล่าสเปรย์ แล้วก็กดเทคครับระเบิดบอร์ดนะไอ้พวกนี้มันน่าเสียดายก็จริงครับแต่ว่าเลี้ยงไว้ก็ช่วยไม่ช่วยอะไรนะเพราะงั้นระเบิดทิ้งแหละ แล้วก็สเปรย์เป็นแบ็กเมย์ครับใครสักคนนะมาช่วยตีครับเอา damage แล้วก็ตรงนี้เอฟเฟกของมัดเมลอนนะถ้าถูกทำลายด้วยเอฟเฟกการ์ดครับก็สามารถสเปรย์มัดเมลอนตัวอื่นครับจากมือ deck หลุมแล้วก็รีมูฟโซนได้นะก็คือถ้ามีคู่เนี่ยครับตาหน้าเรากดเทคการดูล่าระเบิดปุ๊บไอ้นี่ถูกทำลายอ่ะก็สเปรย์ไอ้คนนี้กลับมา ขึ้นมาปุ๊บยิง life ฝั่งข้ามทีละพันเรื่อยๆนะ ตีเลย อันนี้น่าเสียดายนะ damage มันขาดประมาณหนึ่งเลย อันเลย เฮ้ยได้ Gate Guardian ครับจั่วมาแค่สองใบครับโอกาสที่จะเล่นได้ค่อนข้างน้อยครับต่อให้เล่นได้จริงๆอ่ะมอนมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก โอ้โจฟิวนะถ้าเกิดใบนี้เป็นรถไถอีกคันนะเอาเรื่องสุดๆเฟกฟิว อ่ะทีนี้ไม่มีอะไรครับเขาผ่านเลยนะ เข้าเธอครับจั่วเลย อ่ะทีนี้เหมือนเดิมครับแต่ว่าไอ้คู่นี้จะไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าแบ็กเมดอ่ะมีเทคที่ว่าถ้าเกิดมาถูกทำลายครับมันจะสเปรย์ตัวเองขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เมลอนเหมือนเมื่อกี้ครับถูกทำลายสเปรย์เพื่อนออกมาแล้วยิง life ฝั่งข้ามพันหนึ่งตัวนี้เราจะได้เคลียร์บอร์ดครับและเราจะไม่เสียมอนสักตัวเลย อันนี้กลับมาใหม่นะ แล้วก็เมลอนสเปรย์ขึ้นมา รีซบเลย อ่ะแค่นี้เรียบร้อยแล้วก็ลุมตีสบายๆ อ่ะก็ประมาณนี้นะก็นานๆทีครับจะเจอ deck แบบที่เป็น tier ต่ำๆนะก็หาดูได้แค่ช่วงที่แบบเพิ่ง re-rank มาเนี่ยแหละก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู redeck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น redeck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับเป็นหกสิบใบนะแปลกประหลาดมากและใส่เป็นไอ้นี่ด้วย เป็นหีบทองของเรานะมีหีบแค่ใบเดียวนะ list แปลกมากๆไม่รู้เหมือนกันเลยว่าจะไปทางไหนกันแน่นะ main deck ครับเป็นเฟเดอร์ครับเวเลอร์ล็อกเบิร์ด เมชิโซ แม็กซี่อุลละพิสมา อันนี้เป็นพวกไซเลนต์ซอฟแมนนะเมเชียนแกเจทีโอทิ้งเซอร์ฟิลครับเดมอน ไอก็เป็นซันกะคาเซจินซุยจินรถไถแบ็กเมย์ครับมีลอโกเลมด้วยนะ กันโดล่าครับนิบิลุแล้วก็ดาร์กการเดียนคนที่เก่งนะถ้าเกิดแบบมาจากเวทมันนะเหมือนจะ มีเทคที่ว่าไม่รับผลนู่นนี่นั่นมั้งถ้าจะไม่ผิด นี่ไม่ถูกของเราจะ battle นะ แล้วก็เป็นอิลูชันครับทันเดอร์โวฮาปี้ ปิชิกาบนมือ ชุบชีวิตอาบัง ดาบจั่วนะไลนิ่งสตอม พัดครับแล้วก็พกเวทนะ อันนี้คืออะไร Power Guardian มี field ของเกต Guardian ครับสามใบหีบหนึ่งใบ แล้วก็พกเวทนู่นนี่นั่นนะก็ หาความเชื่อมโยงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ deck จัดมาแปลกๆเหมือนอยากจะเล่นอะไรก็เล่นนะแล้วก็เอ็กต้าก็พวก Gate Guardian ครับแล้วก็ตัว synchro นู่นนี่นั่นนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Gate Guardian แบบแปลกๆนะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตายสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตายสองนะครับตอนนี้ก็เริ่มก่อนนะทอยเดชนะครับตรงนี้มือแรกอันนี้ดีกว่าตามเมื่อกี้นะเพราะว่ามีของมาค่อนข้างครบครับขอแค่เราลง ที โอ ครับและ search ให้สำเร็จอ่ะของเราจะไปต่อแบบเบิ่มๆนะแต่ว่าถ้าเกิดโดนขัดตรงนี้มันก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะมันก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึง มีอุลาระครับแกเจทีโอกันโดล่า เทิร์นไซเลนแล้วก็ไททัสบายนะครับตรงนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับลงเป็นแกเจครับกดเทค search นะ อ่ะเรียบร้อยครับที search สำเร็จปุ๊บทีเราก็สบายละ หีบทองครับกดเทคเลย search เป็นแบ็กเบย์ครับเดี๋ยวเราเล่นคู่นี้นะเป็น combo ตั้งบอร์ดใหญ่ แบ็กเบย์สเปย์ แล้วก็กันโดล่าครับสเปย์ หักไลท์ครึ่งหนึ่งเลยระเบิดบอร์ด โอ้ยเอาเรื่องสุดๆอูดาราครับแต่ว่าไม่มีปัญหานะครับ เพราะตรงนี้เรามีเป็น Turn Silence ครับ negate ได้นะเพราะไงตรงนี้เราถ้าทำได้เราก็จะไปได้ไกลขึ้นใช่ไหมเพราะงั้นก็ช่างมันอีกใบหนึ่งเดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้ รีโซครับ ไปต่อเลย สเปรย์เป็นเมลอนนะครับ เพราะว่าไอ้นี่มันถูกทำลายปุ๊บเราสเปรย์ตัวอื่นได้ค่ะแบ็กเบรกก็มีแล้วครับ ไม่พองั้นไม่ต้องสเปรย์คนอื่นมาละ resolve เลย เอเจครับ เอาสตอโฮมาเซตแบ็กเบรกชกเลยขึ้นมา แล้วก็เอากระดับมาเซตเป็นมิลเลอร์ฟอร์สนะมิลเลอร์ฟอร์สที่ใช้งานจริงไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าไอ้ดาการมันจะไม่เข้าอ่ะ ไม่รู้ใส่อะไรมาก็ใส่อย่างนี้แหละเล่นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปต่อครับท้ายเซตบายสเปรย์เป็นซอฟต์แบงกับเมเชียครับ ตรงนี้เราก็จะมีเป็นเมลอนใช่ไหมป้องกันการโจมตี แล้วก็การเล็งในเกตเวท แล้วก็เป็นมิลเลอร์ฟอร์ครับที่หวังพึ่งอะไรไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็สตองโฮนะมอนเต็มครับขึ้นไปไหนตรงนี้บอร์ดค่อนข้างแน่นครับกันก็ต้องรอดูฝั่งข้ามจะไปทางไหนต่อนะ ตัวนี้ต่อ draw phase ครับฝั่งข้ามจั่วนะ เพิ่มหนึ่งดาว stand phase ก็เพิ่มอีกหนึ่งดาวโคเป็นนี่นะ เป็นอะไรนะคิเมล่าใช่ไหมไอเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากครับเพราะ deck มันจะเล่นเอฟเฟกต์มอนใช่ไหมแล้วก็เป็นการโจมตีอย่างเงี้ยแล้ว deck เขาเล่นเวทมีแค่ฟิวชั่นครับ เดี๋ยวเรารอตัดตัวฟิวชั่นน่ะน่าจะพอได้อยู่นะ ตัวนี้ทิ้งครับจะ search ครับไอ้นี่ถ้า search ติดจะน่ารำคาญนะเพราะจากที่เคยเล่นเมื่อนานมาแล้วครับไอ้นี่ก็เป็น one card combo นะ negate เลยอ่ะ resolve ครับ อันนี้คืออะไร อันนี้น้องคนใหม่ครับทำให้ deck ไอ้พวกนี้ครับมันจะเร็วขึ้นประมาณนึงนะคนที่บอกว่าสามารถสเปรย์ตัวนี้ได้ครับโดยการทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้โจมตีมันก็เอฟเฟกของ illusion ใช่และอันนี้เทคสำคัญครับ ถ้าการ์ดใบนี้ normal หรือสเปรย์สามารถสั่ง search monster illusion หนึ่งใบจากนี้ขึ้นมือได้ก็คือทิ้งมือสเปรย์ครับแล้วก็ search นะ แล้วไอ้พวกเนี้ยเวลาทิ้งมันจะมีเทคกับนู่นนี่นั่นอยู่ในหลุมนะ search เลย นี่คือใครเนี่ย ไอ้พวก illusion หรือมั้งแล้วก็เป็น Mirror Sword Knight ครับไอ้นี่มือค่อนข้างครบนะ สามารถทิ้งตัวเองครับ แล้วก็สเปรย์ monster หนึ่งตัวจาก deck ที่เป็นคีเมล่าฟิวชั่นนะอ่ะที่ออกเป็นบัฟโฟเมครับบัฟโฟเมก็ถ้าเกิด normal หรือสเปรย์ครับ สามารถสั่ง search monster เผ่าสัตว์ได้ครับ แล้วก็ search หรือจะ search มิราเคิลไอหรือว่าจะ search คีเมล่าฟิวชั่นได้นะ ตัวที่ search เป็นการเซลขึ้นมือ อ๋อมา search ได้สองใบเนาะจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะอันเนี้ย and และ or นะ ก็คือ search ได้สองใบเลยเก่งมากๆนะอ่ะแต่ทีนี้ตอนแรกครับตั้งใจไว้ว่า ถ้าเกิดเขามีคีนาฟิวชั่นใบเดียวครับ เรา negate ปุ๊บก็จะง่ายครับเพราะว่าไอเทคที่เก็บขึ้นมือครับเขาต้องฟิวชั่นสำเร็จทีหนึ่งครับ แต่ว่าเขาดันมีฟิวชั่นของแท้อยู่ใบหนึ่งครับเพราะงั้นช่วยไม่ได้นะเพราะเรา negate ไว้ให้ทีเดียวครับ เพราะงั้น negate ไปเลย เพราะต่อให้เราโดนตรงนี้ครับ แล้วเขาใช้เป็นคีเมล่าฟิวชั่นเนี้ยไปใช้ตอนนั้นมันก็สายไปแล้วเพราะงั้นก็ช่างมาแล้วกัน อ่ะไปต่อครับ เนี่ยถ้าเกิดเขาแบบมีฟิวชั่นแค่ Chimera Fusion ใบเดียวนะ น่าจะชนะได้เลยนะตรงนี้ ตรงนี้ฟิวชั่นปุ๊บออกเป็นบาโฟเมตครับ คนนี้มันจะได้โม่ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้ากาไปฟิวชั่นมาสามารถสั่งโม่เนี่ยนะ monster เผ่าสัตว์มารหรือว่า illusion หนึ่งใบจาก deck ลงหลุมได้ แล้วก็คนนี้คนนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ คนนี้บอกว่า ถ้ากาเบถูกส่งลงหลุม สามารถชี้ monster illusion หนึ่งใบในหลุม นอกจากตัวมันเอง สเปรย์อ๋อคือชุบเพื่อนเนาะ แล้วก็กาเซลครับ จะได้ search ใช่ search monster illusion ก็คือ search เติมของกันรัวๆนะ อ่ะอีน้องคนนี้อีกแล้ว สเปรย์ โหรูปปั้นมืดด้วย แล้วก็ไอ Chimera Fusion นะ ถ้าเกิดมีไอตัวเนี่ยชื่อเนี้ย Chimera Flying Beast ครับ ก็สามารถเก็บขึ้นมือได้ turn ละครั้ง โหฟิวชั่นซ้ำเลยนะ ดูเดือดสุดๆ ออกเป็น Guardian Chimera ครับ อันนี้เขากดเทคครับ ตัวนี้น่าเสียดายนะ ความไม่ค่อยเก่งของไอ้นี่แหละ เพราะว่ามันเป็น chain หนึ่งใช่เขาซ่อน chain ไว้ครับทำให้ Mirror Force ใช้ไม่ได้นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเปิด Mirror Force ปุ๊บ มันก็จะทำลายเขาคืนได้นะ ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ นั่งนิ่งต่อไป กระดาษไปหมดนะ โอ้ฟิวชั่นรัวๆเบิ่มๆ ออกเป็นคนเดิมใช่ไหม อ๋อเอฟเฟกต์คนนี้ไม่จะเก่งนะ มันมีเอฟเฟกต์ในหลุมด้วย ในช่วง turn ฝั่งข้ามครับ speed สอง สามารถรีมูฟการ์ดไปจากหลุม แล้วก็ชี้ monster เผ่าสัตว์เผ่ามารแล้วก็หรือ illusion ครับ ที่โดนรีมูฟโซนอ่ะ เอากลับมาได้นะ ก็คือแบบชุบเพื่อนอะไรอย่างนี้แหละ อ่ะเขาไม่ตีครับ เพราะว่าตีมาก็ติดเมลอนนะ เพราะงั้นไปต่อไม่ได้ครับ ตรงนี้เข้า turn แล้วครับ เอฟเฟกต์ของกับดักที่เขาทิ้งไปตอนแรกอ่ะ สามารถรีมูฟการ์ดไปนี้จากหลุม แล้วก็ชี้ monster หนึ่งตัวที่เขาควบคุมอยู่ อ่า จะไม่สามารถ อ๋อ ก็คือจะห้ามตีเนาะ แล้วก็ special เป็นบาโฟเมตนะ เอฟเฟกต์ของไอซอฟแมนเนี่ย tribute ตัวเองครับ special พอเป็นบาโฟเมตครับก็ search สองใบเหมือนเดิม search รัวๆ Chimera Fusion กับกาเซล เฮ้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะเมื่อกี้มานี่ใช่ มันห้ามตีฮะเราก็กดเทคหีบครับ search ของมารอไว้ก่อน search เป็น Turn Silence นะครับ อันนี้เข้าไป turn นะ เพราะว่ามันห้ามตีใช่เราก็ตีไม่ได้เราก็ผ่านเลยครับ เดี๋ยวเซตเป็น Turn Silence ครับ เอาไว้ช่วยสู้อันเลย ตีพลังก็ขึ้นเรื่อยๆนะ นี่เก็บฟิวชั่นรัวๆเขามีฟิวชั่นสองใบบนมือตอนนี้ ฟิวชั่นต่อเลยครับ ตรงนี้ก็รู้ทั้งรู้นะมีสองใบครับ แต่ว่าก็ต้อง negate แหละ เพราะว่ามันก็ช่วยไม่ได้แหละ แล้วก็มีเป็นไอ้นี่ด้วย ซอสไนท์ค่ะ ถ้าเกิด monster ฝั่งข้าม Active Effect ในขณะที่ control อ๋อ remove แล้วก็ negate ได้ แต่ว่า negate ไม่ทำลายครับ เพราะงั้นก็ช่างมันนะ resolve เลย โอ้สามตัวครับ ไอ้ตัวนี้ จบ turn มันจะสั่ง list มือได้แต่ว่ามือเราเป็น demon ครับเพราะงั้นช่างมันครับไร้สาระ ไอ้พวกนี้เก็บ search รัวๆเหมือนเดิม ของเยอะมากนะ resolve เลย ไอตัว Sword Knight มัน negate effect ใช่ไหมแต่ว่าไอตัวงูเมื่อกี้ครับมันเหมือนจะกันเล็งป่ะ เดี๋ยวเรารอดูก่อน นี่ไองูคนนี้บอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้าม activate card หรือเอฟเฟกครับที่เป็นการเล็งเป้าครับก็ remove แล้วก็ negate ได้นะอันนี้ negate ทำลายด้วยเอฟเฟกก็คล้ายๆกับ Silent Swordsman ครับแต่ของเรา negate ไม่ทำลายนะ ทิ้งมือสเปรย์น้องผู้หญิงครับก็น้องผู้หญิงก็จะได้ search หนึ่งใบขึ้นมือ search นี่ขึ้นมาอีกแล้ว ฟิวชั่นครับ โอ้ทีนี้หลายตัวนะสี่ตัว ออกเป็นตัวใหญ่ครับ อ่ะไอเนี่ยครับจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะเพราะว่า ไอนี่บอกว่าเวลามันสู้กับใครอ่ะมันจะไม่มีใครถูกทำลายใช่ไหมแล้วมันจะเปลี่ยน battle position ได้ครับแล้วก็เปลี่ยนพลังไปศูนย์อะไรเงี้ยมันจะตีซ้ำอะไรประมาณนี้มั้ง เพราะเทคมันเหมือนว่า การ์ดใบนี้จะชื่อ Chimera Flying Beast ใช่การ์ดใบนี้ตี monster ได้เท่ากับวัตถุดิบก็คือ สี่ทีใช่ไหมเมื่อกี้ก็อาจจะแรงกันนะ อ่ะเขาตีไม่รอดครับแล้วก็เฟกเลย มาจาก negate ครับอ๋อไม่เปลี่ยน position นะก็คือเปลี่ยน ก็คือ negate effect ครับเมลอนก็ไม่ช่วยนะแล้วเขาก็ตีครับตีใส่กันโดล่านะช่วยไม่ได้จริง อาทีนี้ตีซ้ำครับไอตรงเมื่อกี้ครับตอนแรกกะว่าจะเก็บไอ Turn Silence นะเอาไว้ negate ตอนที่เขาใช้เฟกแต่ว่ามันขึ้นเหมือนจะขึ้นตอน damage step ครับเพราะงั้น negate ไม่ได้นะแต่ตรงนี้เขาตีใหม่ครับเดี๋ยวเราใช้ตรงนี้แหละ เปิดเลย เพิ่มดาวให้ใครสักคนครับ แล้วก็กดเทคต่อเลยรีมูฟครับถ้าเกิดฝั่งข้ามมอนฝั่งข้ามครับสู้กับมอนเราอย่างเงี้ยรีมูฟมันแล้วก็จบไป turn ครับให้ turn นี้เรารอดไปได้นะ อ่ะเรียบร้อย นะบอกแล้วว่า Turn Silence เนี่ยโคตรเก่งนะ deck นี้ ทิ้ง search ครับ อ่ะทีนี้ไม่สำคัญแล้วครับเพราะเดี๋ยวเข้า turn เราครับเดี๋ยวเราใช้เป็นกันโดล่านะระเบิดทิ้งหมดเลย เสร็จปุ๊บเขาลิงก์ต่อครับ ออกเป็น Little Knight ครับ Little Knight เนี่ยมันจะค่อนข้างแพ้ทาง deck เราประมาณหนึ่งนะเพราะว่ามันจะเล็งเป้าใช่ไหมเรามี Silent Swordsman ครับ negate เล็งได้นะสบายๆเพราะว่าไอหีบทองเนี่ยครับมันจะแพ้ Little Knight นะ ไม่ถูกทำลายด้วยเฟกมอนก็จริงครับแต่ว่ามันโดนรีมูฟหายจ้อยเลยนะ negate ครับ อาทีเขาก็รีมูฟต่อครับช่างมันนะเพราะว่าขอแค่หีบยังอยู่ครับอะไรอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ รีโซครับ รีมูฟการโดล่านะแต่ว่าเอสได้แต่ว่าเดี๋ยวพอ turn หน้ามันก็กลับมาใหม่ใช่ไหมมีตัวเล่นอยู่แล้วนะ อ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมก็สำหรับ deck ไอ้ Mythical Beast นะก็หาดูค่อนข้างยากครับ อย่างที่บอกตอนแรกแหละมันเป็นพึ่ง re-rank มานะคนก็เอา deck ประหลาดๆมาเล่นกัน ก็ถือว่าสูสีประมาณหนึ่งนะ ก็ตอนแรกคิดว่าไม่คิดว่าจะอยู่ได้นานขนาดนี้นะน่าจะจบไปสักสองสาม turn ที่แล้วอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับ list ที่เคยเล่นน่ะแต่ว่ามีน้องคนนี้มาใหม่นะ คนนี้ก็ช่วยให้ deck เร็วขึ้นประมาณหนึ่ง main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์ครับแม็กซี่ อุลละไอตัวเหลืองๆเมื่อกี้ที่ชุบนะ รูปปั้นมืดครับ เอ็ดอิมเชน กาเซล งู ซอสไนท์ บัฟโฟเมตแล้วก็น้องผู้หญิงครับ นิบิลุฟิวชั่นสองใบ แพทเวิร์ก ซูเปอร์ฟิวชั่นแล้วก็ฟิวชั่นคีเมล่านะ ไอกระดาษห้ามตีเมื่อกี้ ไอ้นี่ก็ขัดล่าประมาณหนึ่งนะ ไอ้นี่หน้าตาเหมือนมิลเลอร์ฟอร์แบบเป็นบาเรียมของเรา แต่ว่าของเขาดูมีประโยชน์นะ มิลเลอร์ฟอร์ฝั่งเราดูแบบปัญญาอ่อนยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็อิมเปอร์ใบเดียวครับ เอ็กต้าก็เป็นพวกฟิวชั่นนะ ฟิวชั่นนู่นนี่นั่น แล้วก็มีลิตเติ้ลไนท์กับพวกนักข่าว มีเบทีด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าเล่นประมาณไหนเลย แล้วก็เคออนเจอร์ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับได้หีบทองวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ